ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ e, ีผิวสวยด้วยวิพาดา โฮเด้ง ลูกชิ้นโกเด้ง และลูกชิ้นโฮเด้ง
ตกลงวันนี้จะเอาหมูหรือจะเอาเนื้อ ถ้าหมูก็ต้องโฮเด้งถ้าเนื้อก็ต้องโกเด้ง
ผมเอาลูกชิ้นเนื้อแล้วกัน
โอเคโอเค
โอเคครับ
เฮ้ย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 
ใจเย็นนั่งก่อนนั่งก่อนเป็นอะไรเลยถอนหายใจมาตั้งแต่ไกล
หนูกลุ้มพี่
กุ้มเรื่องอะไรครับเนี่ย
ก็ถึงวันครบกำหนดที่ต้องเอารถไปเช็คสภาพแล้วไง
ก็ไปเช็คสิ
จะเช็คได้ยังไงล่ะรถยังไม่ได้ซื้อเลย
โอ้โห รถยังไม่ได้ซื้อก็ไปซื้อรถมาก่อน
อุ้ยเงินไม่พอพี่
รถราคาเท่าไหร่
500,000
500,000แล้วแกขาดอยู่เท่าไหร่วะ
490,000
ไม่มีปัญหา
อุ้ยไม่มีปัญหาที่จะให้หนูยืมเงิน
ไม่ถ้ามึงไม่อยากมีปัญหามึงไปเล่นตรงนู้น
อุ้ยอะไรกันเนี่ยตรงนู้นเพิ่งไล่มาเล่นตรงนี้ตรงนี้ก็จะไม่ให้เล่นตรงนู้นสรุปจะให้อยู่ตรงนู้นหรือว่าตรงนี้
พวกเองสองคนรีบไปตรงโน้น
อะไรเนี่ยโกกำลังจะสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ย
เหรอถ้างั้นนั่งตรงนี้
อ้าวแล้วโกจะไปไหน
ไปตรงโน้น
ไปทำอะไรอะโก
ไปทำก๋วยเตี๋ยวมาส่งตรงนี้
อ๋อถ้าโกมาสั่งตรงนี้งั้นเดี๋ยวผมไปกินตรงนู้น
ถ้ามึงไปกินตรงโน้นเดี๋ยวมึงจะตายตรงนี้
เย้
ไม่ใช่อะไร
เอาเส้นเล็กลูกชิ้นนี้
เฮ้ยลูกชิ้นเนื้อ
ลูกชิ้นเนื้อโก
แป๊บหนึ่ง
ครับ เสียงแห้งนะโกนะ
นอนตากแดดไง